กำลังมันเลย ต้องระวังค่ะ เขาบอกว่า ไอ้ ไปอะไรสักอย่างอะแต่ผมไม่ได้ทำผิดเลยอะทำไมเขาใจร้ายจัง ได้ไหม ต้องเปิดไฟเหรอ ชึบ ได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้ อ่าโอเค อืมได้อยู่พี่วันที่สี่เมษา สี่เมษาเลยอะนานมากเลยนะ ใส่ฟิลเตอร์ก่อน ดีนะที่ผมยังมีช่องนี้อยู่อะทุกคนน่ากลัวมากเลย คือแบบของยังไม่หมดเลยเงอเครียด คือของมามาล็อตนี้เยอะมากเลย เอออย่าลืมใช้ใช่ครับปักแตก ปักแตก เสียใจอ่ะ <laughs> ทำไมเกิดแต่กับเราเกิดแต่กับคนขยัน จะเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะจริงเหรอครับมันน่าจะเป็นเพราะของนี่แหละไปพูดอะไรนู่นนี่นั่น อืม ไม่เป็นไรหรอกยังไงยังไงผมก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนฝากฝากด้วยนะครับอุตส่าห์แบบเออเอา TikTok นั้นไว้ลงรูปลงอะไร อันนี้เอาไว้แบบสำรองนะอันนี้คือแบบ คือไม่ได้คือช่องนี้อ่ะไม่ได้ตั้งใจจะแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะแบบเอาไว้อะไรมากไว้สำรองแบบท้ายๆเลยอ่ะ จนมาเห็นกับตา หัวจะปวดแข่งกันบินแล้วตะกร้าพี่แพรรี่อ่ะไปทั้งสามอันแล้วนะทุกคน ของพี่แพรรี่ก็ไปจนแบบโอ้พี่แพรรี่ก็ต้องเปิดใหม่อีกฟอก็ต้องเปิดใหม่อีก อืมไม่ครับเมื่อกี้มันเป็นเกี่ยวกับไอ้ อะไร ลามกอะไรอย่างนี้สักอย่างอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ดีนะพี่บอกสร้างไว้เออนั่นแหละ ต่อไปจันทร์อ่ะ อืมน่าจะใช่ครับแต่ว่าดีนะมันแค่ถึงสี่เมษา อืม ขายคนเดียว <laughs> ขายคนเดียวผมก็เหนื่อยสิ เปลี่ยนไปแอปฟ้าดีไหมได้ครับเดี๋ยวผมจะไปแอปฟ้าบ่อยๆหรือจะไปแอปฟ้าละ บ่อยๆ โอเคเดี๋ยวงั้นผมจะไปจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อไว้ก่อนแล้วก็มีช่องแทนซังอีกช่องหนึ่ง ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะลงไปแพ็คเสื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดส่งให้เรียบร้อย ให้แบบรวดเร็วทันใจที่สุด ฝันดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ บินครับ บินไม่แดง บินแล้ว วันที่สี่ วันที่สี่เมษาเออได้อยู่ได้อยู่ ฝันดีครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันทุกคน สวัสดีครับ ไม่เป็นไรวันที่สี่เมษา เดี๋ยวไว้ว่ากัน เอามันบอกว่าให้ไลฟ์มากกว่าสิบนาที อ่ะเดี๋ยวรอก็ได้ ตอนนี้ห้านาทีละ อ่ะหกนาทีแล้วขาดอีกสี่นาที มันบอกว่าให้ไลฟ์เกินสิบนาทีอะช่องใหม่อะมันถึงจะแบบผ่านหนึ่งเกณฑ์ ไม่เป็นไร เปิดเปิดไปอย่างนี้ก่อน อะไรอ่ะ ตามใจยากมากเจง TikTok เนี่ย <laughs> ไม่ลงไม่ได้อีกน่าเอ็นดู เนี่ย ตอนนี้ผ่านแค่เกณฑ์เดียวนะ มันให้ไลฟ์ตอนแรกสามสิบนาที แล้ววันนี้มันให้ไลฟ์อีกสิบนาที เอ้ยอย่างมา ขอให้ได้จับใบดำ โอเคได้ครับ เดี๋ยวจะจับให้ได้ใบดำ เดี๋ยวจะเมาให้ฟังวันที่ไปแผ่นดินไหวทุกคน วันนั้นอ่ะ มันฟอร์ดกำลังจะออกมาทำงานใช่ไหม ตอนแรกฟอร์ดคิดว่าถ้าทำงานเสร็จแล้ววันนั้นมันจะได้สบายใจเนาะ แต่ว่าพอมาถึง วันที่แผ่นดินไหวอ่ะ คือแบบตอนขับนั่งรถอ่ะ ปกติจะเป็นคนเมารถอยู่แล้วนิดหน่อย เวลาพี่วดี้ขับรถเงี้ยจะปวดหัวนิดหน่อยใช่ไหมทุกคน แต่วันนั้นอ่ะ ไปกับแท็กซี่แล้วแท็กซี่ energy เยอะ energy เยอะมากแบบ พูดไปเรื่อยไปเปื่อย แป๊บหนึ่ง ไลฟ์มากกว่าสิบนาที เช็คหน้ากิจกรรมตามเป้าหมายการไลฟ์ อืม อ๋อเพิ่งเจ็ดนาที เออ แล้ววันนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบปวดหัว เพราะว่าเมารถไม่ได้รู้สึกว่าสั่นอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่า คิดว่าเออเป็นไม่ได้เป็นเพราะแผ่นดินไหวเอ่อเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเมารถนิดหน่อย แต่พอไปถึงปุ๊บ แท็กซี่ก็พาคุยจนเพลินจนไม่รู้สึกอะไรว่าแบบเออว่าแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยไปถึงตรงธนาคารก็มีคนออกมาเยอะวิ่งออกมาเยอะมาก วิ่งออกมาจนรู้สึกว่าเอ้ยเขาประท้วงอะไรวะแท็กซี่ก็บอกว่าน่าจะประท้วงแหละแท็กซี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนไปถึงปุ๊บห้าแยกลาดพร้าวคนก็วิ่งออกมา ตอนแรกก็อะไรวะมีงานอะไรหรือเปล่าคนเยอะจังดาราอะไรมาหรือเปล่าสักพักก็ไม่ใช่ ก็ถามน้องว่าน้องมันเป็นอะไรอ่ะแผ่นดินไหว เขาบอกว่าแผ่นดินไหวก็ตอนแรกก็เฮ้ยตลกตอนแรกอะไรเงี้ยก็ไม่ซีเรียสอะไรมากก็แบบ พากันหัวเราะอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาไปถึงปุ๊บไอ้แทนบอกว่าเอ้ยมาถึงกรุงเทพครั้งแรกก็แผ่นดินไหวเลยเหรออะไรเงี้ย ก็ไม่อะไรมากแต่พออยู่ไปอยู่มาสักพักเขาก็เริ่มแบบ panic กันมากอะไรเงี้ยฟอก็เริ่มตกใจแล้วเห็นข่าวอะไรเงี้ยตึกถล่มก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบเออต้องซีเรียสนะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ซีเรียสเพราะว่าแบบตึกถล่มก็มีคนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะเลย ก็เลยแบบ ตกใจก็ไม่รู้จะไปที่ไหนตอนแรกก็ panic นะเพราะพ่อแม่ก็โทรหาจนรู้สึกได้เลยว่าแบบ ถ้าเป็นอะไรวันนั้นนะก็คือแบบ ก็คนที่เป็นห่วงเราก็พ่อแม่อะไรเงี้ยเนาะน่าจะแบบเป็นห่วงเรามากแต่ว่า ถ้าคิดดีๆอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากอยู่กรุงเทพแล้วแต่ก่อนฟอร์ดจะอยากทำงานอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า ถ้าถ้าไปทำงานแบบเนี้ยโอเคได้อยู่แต่ถ้าถ้าจริงๆแล้วแบบอยากทำงานเสร็จปุ๊บอนาคตก็อยากมีเงินกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ย อืม ตอนแรกคิดว่าก็คิดว่าไม่กลัวแต่หลังๆก็มันน่ากลัวมากเลยนะเป็นเรื่องที่แบบน่าน่าซีเรียสมากแบบไม่รู้เลยไงก็ตอนแรกคิดว่าเออไม่หนักอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆหนักมาก เพราะว่าเราไม่ได้แบบ อยู่ในสถานการณ์ที่เขาวิ่งกันออกมาเนี่ยไปถึงปุ๊บเขาก็ออกกันมาแล้ว จริงน่ากลัวมากแบบพ่อแม่ก็โทรมาจนรู้สึกตัวเองแบบกลัวแล้ว panic แล้วตอนนั้นก็คืออยากกลับบ้านเลยอะแต่ว่าไม่ได้จองรถไว้อะไรเงี้ยเงินก็ มันก็จองรถไปแล้วแล้วมันก็กลัวมันก็เต็มอะไรเงี้ย ใช่ก็กลัวมากเลยนะจน panic แม่โทรมาจนเออจะกลับตอนไหนรีบกลับนะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เริ่มก็เริ่มแบบอยากกลับบ้านแล้วเริ่มคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ละ เออ น่ากลัว จริงถ้าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะไม่ไม่ไม่รู้เลย อืมจนถามจนไปถามเข้าเซเว่นก็ถามว่าพี่ครับเขาแบบ เป็นแรงไหมทางทางเนี้ยเพราะว่าทางผมมาผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่พี่เขาบอกเออเขาเขาไหลเลยนะเขาแบบลื่นเขาไหลเลยเขาบอกเนี้ย วิ่งจากชั้นสี่สิบหกไม่หยุดโอ้โห พี่ขนาดฟอวิ่งมาแบบเก้าชั้นยังแบบเออยัง เหนื่อยแล้วอะ อ๋อถ้าแบตโทรศัพท์หมดฉุกเฉินขอไปชาร์จที่เซเว่นได้เออแล้ววันนั้นอ่ะผมก็เดินวันนั้นอ่ะผมกลับมา ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพก็คือหลงทิศหลงทางไปหมดเลยก็เลยคิดบอกกับแทนว่าแทนกูไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเราหานั่งรถทัวร์นั่งอะไรไปไหมอย่างน้อยมันก็แบบเออมีอะไรทำอ่ะ นั่งเปื่อยๆอย่างนี้รู้สึกเออเป็นซึมเศร้าแน่ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ละพี่ไอด้า แล้วก็นั่งรถไปถึงบางกะปิ ไม่ได้ถึงบางกะปิคือครึ่งบางกะปิก็ รู้สึกว่าเฮ้ยมาไกลแล้ว ไม่ใช่แล้ว ก็เลยแบบกลับลงเสร็จปุ๊บก็กลับมารถอีกทีหนึ่งกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกำลังเดินกลับอะทุกคนแล้วมันไกลมาก คือแบบแท็กซี่จะที่กลับลาดพร้าวคืนก็ไกลมาก เรียกแท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่รับ เพราะว่าแบบเขาไม่ไปแล้วทางนั้น วินมอไซค์ขนาดวินมอไซค์ก็ไม่รับอะทุกคนเราก็พร้อมจะจ่ายเงินแต่ก็ไม่รับ แล้วก็เรียก Grab อะไรเงี้ยไม่มีใครรับเลย เพราะว่าไกลมากแล้วรถติด แล้วผมก็เลือกที่จะแบบอาลองเดินดู พอเดินเสร็จปุ๊บเดินไปเรื่อยๆเหนื่อย เดินไปเสร็จปุ๊บเหนื่อย แล้วแบตโทรศัพท์ตอนนั้นเหลือยี่สิบสามเปอร์เซ็นเพราะว่าก็คือเล่นมาตลอดเกือบทั้งวันแล้ว เสร็จปุ๊บ ใช่แล้วมันก็ติดอยู่แล้วเขาก็ไม่รับไม่อะไรเลย เสร็จปุ๊บผมก็เดิน พอขึ้นรถบัสรถทัวร์รถเมล์ติดไอตอนเดินอ่ะ รถวิ่งเร็วมาก แต่พอขึ้นไปนั่งรถติด ก็เลยโอ้แทนเอาไงดีว่ามึงตัดสินใจเดิน เดินไปเดินมา ดึก <laughs> ไปอยู่ตรงตึกที่เป็นเพนกวิน สวัสดีครับพี่พี่เตย ไปอยู่ตึกที่เป็นเพนกวิน ก็เลยแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะรีบลงคลิปลงอะไรให้เสร็จ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีแบตอีกทีตอนไหน ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเออถึงเซเว่นก็ถึงเซเว่นก็กินก๋วยเตี๋ยวก็เลยเออได้ชาร์จแบตมาอีกสิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เลยอาที่ทักบอกพี่แพรรี่ว่าเออนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็รีบบังเอิญว่ามีรถแท็กซี่อ่ะมาถึงพอดี แล้วตอนนั้นอ่ะเมื่อยขามากไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันไม่มีรถรับแต่ดีนะแท็กซี่นั้นเขารับก็เลยแบบเออได้ไปกลับที่พักพอดีขอบคุณพี่บูบี้นะครับผมก็ได้ไปที่พักเสร็จปุ๊บก็บอกพี่แพรรี่ว่าเออไม่ไหวแล้วนอนแล้วอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละครับ ก็หมด แม่ก็โทรมาอะไรอย่างงี้ก็เออโอเค พอจะได้คุยอยู่ นั่นแหละ ทุกคนก็ ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออ อยู่บ้านสบายใจมาก ถ้าณตอนนั้นอ่ะ เราอยู่กับพ่อแม่ก็น่าจะดี เออ อยู่กับครอบครัวที่บ้านเนี่ย เขาน่าจะหายห่วง แต่ตอนนี้เริ่มเครียดละ TikTok อะ TikTok ไกลไม่ได้ เริ่มเครียดละ ฝากติดตามผมด้วยนะทุกคน ช่องใหม่ผม ไว้ไลฟ์แล้วกัน เดี๋ยวจะไปไลฟ์ในแอปฟ้าบ้างวันหลัง โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนนะ วันนั้นเพื่อนพี่เดินจากอโศกถึงอ่อนนุชโอ้โห ไกลนะ ไกลนะ ฝันดีครับ เดี๋ยวผมไปแพ็คเสื้อก่อน